ทุกคน วันนี้เราจะมากินทุเรียนกัน ทุกคนวันนี้นี่จะมา challenge ตัวเองนะกินทุเรียน ว่าดูดีว่าวันนี้นี้จะกินทุเรียนหมดลูกไหมจะกินหมดไหม กินหมดหรือเปล่าจะกินหมดไหมกินไหวหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่า อันนี้นี่ให้เขากรีดมาแล้วทุกคนใครเป็นเซียนทุเรียนอ่ะนี่ไม่เคยปอกนะจะลองกรีดแล้วก็ทำดูปกตินี่กินไม่ได้นะ กินแล้วมันจะ ไปดูว่ามันจะหมดไหมเดี๋ยวไปดู challenge ตัวเองได้เลยค่ะทุกคนไป สวัสดีทุกคนมิตรรักและแฟนเพลงมาเริ่มนะคะเรามาเริ่มการ challenge ตัวเองนะคะในการกินทุเรียน แต่ว่าอันเนี้ยให้เขานำร่องมาก่อนแล้วนะทุกคน มาดูว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่ะมันจะเป็นยังไง คลิปนี้มันอาจจะมีแบบภาพที่ไม่เหมาะสมสำหรับ คนที่ชอบทานทุเรียนนะ นี่เอง ปกติกินได้แต่ทุเรียนทอดแต่วันนี้เห็นใครเขาก็กินทุเรียนเราก็อยากกินเอ้า มาลองดู ทำไมเขากรีดมามันโดนไอ้นี่อ่ะ โดนเนื้อนะทุกคน เดี๋ยวดูทุเรียน โห ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ปอกทุเรียนอ่ะ เอ้ย มาแหกยังไงวะ เดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยเห็นเนื้อแล้ว นี่ ป้าแกล้งหรือเปล่านะ นี่ใครอยากเอาทุเรียนมาตบหน้าเนี่ยแหกแล้วเนี่ย นี่เลือกแบบแข็งๆนะ ขอเอาอีกซีกหนึ่งนะ อ้าวทำไมเขาปอกอย่างนี้ล่ะ เอ้ย อือหือ โอ้ ป้าเป็นคนขายทุเรียนจริงปะเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย นี่ทุกคน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะมาดูว่า แค่เนี้ย นี้จะกินหมดหรือเปล่า มันจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางที่เรากินหรือเปล่า นี่นะ เริ่มกินเลยนะ challenge ตัวเองนี่แหละ ว่าจะหมดลูกไหม กรอบ กรอบอ่ะ เฮ้ย โลกนี้ โลหก 240 บาทโลละ150มันมอมแมมจ่อ เนื้อกรอบนะทุกคนดิลองฟังเสียงใกล้ กรอบนอก อาการเริ่มมาแล้ว มันจะกินให้หมดนะกินให้เยอะที่สุดอะ เมื่อกี้1 เม็ดละ กรอบ เม็ดเขาเล็กนะทุกคน เนี่ย ใช้ได้อยู่ ป้าบอกจะชอบแบบนิ่มหรือแบบกรอบ บอกเอากรอบๆ ไม่ไหวอะ ทุกคน จะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวลองกินก่อนให้หมด พูดเดียว ไม่ไหวอะ ทุกคนไม่ไหวอะ กินได้แค่นี้จริงๆมัน อ้วกจริงน้ำตาไหลเลยเห็นไหม มันกินไม่ได้อะทุกคนชอบแบบเป็นผลไม้ที่อยากกินแต่มันกินไม่ได้อะ ยังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะดูแล้วแบบว่ากำลังจะฟินๆเลยอะแม่งอะภาพอะไรก็ไม่รู้ยังไงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย กินไม่ไหว